ตำกล้วยใส่เกลือขึ้น สูตรพ่อน้องออม น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เอาพ่อน้องออมชิมกันบาดนี้ คักบ่ ว่าแล้วมันแซ่บครับ แซ่บ สามรส เผ็ดเปรี้ยวหวาน สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหาทำกินออมสินพาแซ่บครับผม มา มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อออมได้เมนูที่หายากมากครับในกรุงเทพฯนี่ หายากอย่างที่ กล้วยตานีครับผม มื้อนี้พ่อออมพาพี่น้องตำกล้วยแซ่บๆ ใส่มะเขือคืนพี่น้อง ก็พื้นเรื่องกล้วยตานีที่หายากเลย ที่พ่อออมย่างหาอยู่เป็น 2 อาทิตย์พี่น้อง ไปถามเพิ่นบ่มี บ่มี เพิ่นว่าหายากว่าซั่น พ่อออมก็เลย เอ้ย บ่ได้ ทบจังหวะ เหลือส่ำนี้พอดีครับนี่ ของเพิ่นเหลือส่ำนี้พอดี พ่อน้องออมไป แบ่งให้ผมจักหน่อยนะครับ เพิ่นเนาะ ถามไอ้พ่อซื้อเพิ่นว่า สิเอาไปหยัง เอาไปตำขายบ่นะ บ่ครับ เอาไปตำกินนี่แหละครับ เพิ่นเนาะ เอาไปเฮ็ดคลิปครับ เพิ่นเลยแบ่งให้ 20 บาทครับเนี่ย มาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บๆ กันนะพ่อน้องออม ตำกล้วยตานีใส่มะเขือคืนครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็บ่ยากพี่น้อง พริกใส่เป็นพริกแห้งเลยครับผม ยังจี๊ดจ๊าด กระเทียมลงไปครับผม ใส่กระเทียมพร้อมนะ ใส่ลงไป ใส่แป้งนัวลงไปพร้อมเลยครับนี่ อ๋อ ใส่กระเทียม ตำให้มันแหลกครับบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ชูรสเข้าไปพร้อม ให้มันแหลกเร็วขึ้นครับ โคกอันนี้มันอยากแหลกยากไงพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ผงชูรสหรือว่าแป้งนัวเข้าไปนี่ ใส่เกลือก็ได้ ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ครับผม เพื่อมันจะแหลกเร็วขึ้นครับ เห็นบ่ ตำแป๊บเดียวก็เริ่มแหลกแล้ว ถ้าบ่ใส่นี่แหลกยากครับผม เคล็ดลับนิดๆ หน่อยๆ ครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ กันพ่อน้องออม หลังจากนั้นก็ตะไคร้เด้อครับนี่ ซอยตะไคร้ใส่ไหม ซอยใส่เลยตะไคร้ครับ แซ่บก่อนพ่อน้องออมมื้อนี้ เอาตะไคร้ใส่นำ แซ่บๆ ตะไคร้ก็ปลูกเองครับพี่น้อง ไม่ได้ซื้อตะไคร้ ผักสวนครัวก็ปลูกเอง อ๋อ บ่ได้ซื้อเพิ่นครับผม ซื้อเขาก็แพงพี่น้องเอ้ย ผักได้น้อยเดียว ง่ายๆ ขั้นตอนการตำก็ง่ายๆ พี่น้อง บ่ยาก เอาละ บาดนี้ ตำตะไคร้ หอม กินตะไคร้ ตำกล้วยพี่น้องเอ้ย ตำกล้วย ตำกล้วยตานี หายากคักกล้วย โอ้ นี่พี่น้องเบิ่ง จะกล้วย กล้วยตานี แซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คักเลย ง่ายๆ อันนี้ง่ายเลย เอาละ บาดนี้ เนี่ย คัก สุดยอด ตำครับบาดนี้ ตำให้แหลก ง่ายๆ ครกนี่มื่นแน่พี่น้องเอ้ย ครก พ่อความสิได้ซื้อครกใหม่เลยเนี่ย แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตำกล้วยมื้อนี้ ตำกล้วยตานี แซ่บกันพ่อน้องออม ตำให้แม่น้องออมกินนำมื้อนี้ นี่พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็ อุ้ย <laughs> เต้นลง มะเขือ ไอ้เขือคืนพี่น้อง เป็นผิดๆ ถืกๆ พ่อน้องออมก็ได้ ง่ายๆ ครับนี่ แบบนี้เลย แซ่บๆ สูตรพ่อน้องออม สูตรตำขายครับ สูตรนี่ คัก เอา นี่ ใส่ลงไปครับ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางไกล ฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศ ในประเทศ แซ่บๆ กันพ่อน้องออม เอาละ บาดนี้ ขั้นตอนการปรุงก็บ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักนาวลงไปอีกหน่วย ใส่มะนาวหนึ่งลูก บีบลงไปครับ โอ้ ใส่ลงไปเลย น้ำมะขามครับบาดนี้ ใส่น้ำมะขามพร้อมพี่น้อง ใส่นวลไปพร้อม นี่ เอาละ เอา แซ่บๆ เหมือนกันพ่อน้องออมครับบาด น้ำตาลปี๊บพี่น้องนี่ ใส่ลงไปครับ ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้า เอาละ ใส่น้ำปลานิดนึงครับผม พอ นี่พอ แซ่บ แป้งนัวใส่ไปแล้ว พร้อมกับน้ำพริกครับ นัวครับบัดนี้ ครับ พอ ตำกล้วยใส่เกลือขึ้น สูตรพ่อน้องออม น้ำลายแตกจังเลย เอา พ่อน้องออมชิมกันบัดนี้ คักบ่ ว่าแล้วมันแซ่บครับ แซ่บ สามรส เผ็ดเปรี้ยวหวาน